สวัสดีครับผม สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะฮะ แล้ววันนี้ก็กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผม แล้ววันนี้เมนูของเรายังไม่ได้เอาขึ้นมานะฮะ เพิ่งสุกเมื่อกี้นะครับผม อ่ะ ยังร้อนอยู่นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเทก่อนนะฮะ ปกคลิปก็ยังไม่ได้ถ่ายนะทุกคน มันไม่ทันนะฮะ <laughs> อ่ะ นี่ฮะ ขออนุญาตเทลงไปเลยนะฮะ อุ้ยหล่นไปแล้วหนึ่งชิ้น <laughs> อ่ะเดี๋ยว ขอเขี่ยให้ดูสวยๆหน่อยนะฮะ <laughs> อ่าเป็นไง สวยแล้วนะฮะการจัดถาดนะครับผม มา ขออนุญาตถ่ายปกคลิปก่อนนะฮะ อ่ะที่เห็นอยู่นี่ก็คือเมนูเขย่าไก่ของเรานั่นเองนะครับผม อ่าเมื่อกี้ยังถาดโล่งๆไม่สวยใช่ไหมนี่ พอมีเขย่าไก่ลงปุ๊บผักดูสวยขึ้นมาเลยนะฮะ <laughs> อ่ะ ก่อนไปรับชมคลิปนะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะฮะ มาเราไปชิมกันเลยดีกว่า นี่ฮะข้าวเหนียวนะฮะ อ่าเขย่าไก่เป็นที่เท่าที่ผมจำได้ไม่เคยทำลงคลิปในช่องนะครับผม อ่าเขย่าไก่นะ วันนี้ อ่า เสียดายนะที่หาไก่บ้านไม่ได้นะฮะ ไม่ได้หาไม่ได้หรอก ยังไม่ได้หาเลยดีกว่า <laughs> เพราะว่าวันนี้เป็น เป็นวัน อ่า ตลาดใหญ่นะครับผม อ่ารอไปซื้อของที่ตลาดใหญ่นั่นแหละ ก็เลยไม่ได้ซื้อของเก็บไว้นะฮะ มา เดี๋ยวถ่ายเสร็จนี่ผมต้องไปตลาดอีกนะไปซื้อของเก็บไว้นะฮะ มาชิมเขย่าไก่ของเรากันเลยดีกว่า นี่ไก่อะไรก็อร่อยหมดแหละ ถ้าคนทำอร่อยนะฮะ อืม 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 เด็ดจริง เขย่าไก่แถวบ้านผมจะไม่ได้ใช้ขมิ้นนะครับ จะใช้เป็นผงกะหรี่นะครับผม คือมันจะหอมมากๆ อื้อหือ อ่ะ อืม อืมอืม อืมอืม กระดูก <laughs> คือฟ้าครึ้มตั้งแต่เช้าแล้วทุกคน นี่แดดเพิ่งออกนะครับผม อืม อร่อยมาก หอมเครื่องเทศมากๆ อื้อหือ ถ้าเป็นไก่บ้านนี่ perfect กว่านี้นะฮะ อื้อหือ อืม หาเจอแล้วนะฮะกระติบข้าวเหนียว อืม ไก่แบบเนี้ย น้ำมันเยอะนะฮะ น้ำมันมันออกมาจากตัวไก่เยอะนะฮะไม่เหมือนไก่บ้านนะ ไก่บ้านนี่เขย่าไปจะแห้งๆเลยทุกคน อืม สำหรับใครที่ไม่ชอบกินไก่เนื้อเหนียวๆนะฮะ ใช้ไก่แบบนี้ทำก็ได้นะครับ อร่อยไม่อร่อยขึ้นอยู่ที่คนทำนะฮะนี่ โม้นิดนึง <coughs> อืม อืม อร่อย ใช่ไหมผมไม่เคยทำเลยใช่ไหม เคยทำแต่ไก่ใต้น้ำนะฮะ อืม อ่า อื้อหือ อ่ะ อืม มันถึงเครื่องจริง อืม อ๋อ เป็นเมนูที่เป็น กับข้าวก็ได้ กับแกล้มก็ดีนะฮะ อืม เวลามิสเตอร์เกมเขาหาเรื่องดื่มเนี่ย เขาขับรถมาแถวนี้เขาจะหิ้วไก่บ้านมาตัวนึงนะฮะ มาให้เพื่อนๆทำเขย่าไก่ให้กินนะฮะ <laughs> เรียกว่า ลงทุนไม่ลงแรงนะฮะมิสเตอร์เกมนะครับผมอืม อื้อหือ ว้าว โอ้เด็ดจริง อืม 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 อร่อย ตอนนี้รู้สึก นั่น <laughs> อ่า อืม อ่ะ อ่ะ เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับเมนูเขย่าไก่ของเรานะฮะ อืม ซึ่งผมให้อร่อยนะ แต่ยังอร่อยไม่สุดนะฮะ ถ้าเป็นไก่บ้านจะอร่อยได้สุดกว่านี้นะครับผม อ่า ไม่เคยทำด้วยนะฮะ ไม่เคยทำลงคลิปนะฮะ ไม่ได้ไม่เคยทำกินนะ เคยนะครับผม เป็นเมนูกับแกล้มของมิสเตอร์เกมเขานั่นแหละนะฮะ เมื่อไหร่ก็ขาดไม่ได้นะฮะ เมนูนี้มิสเตอร์เกมนะครับผม อ่ะ เอาเป็นว่า ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ อึ้ง แล้วก็ อะไร ลืมบอกนะฮะ กดไลค์ให้คลิปเยอะๆนะฮะ คนจะได้มองเห็นกันเยอะๆนะครับผม จะได้มีคนดูเยอะๆนะครับผม อ่ะ เอาเป็นว่า วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ